เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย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 
เดี๋ยวไปได้
เส้นทางไปยอดซวง
ก็ฮอดรถซิ่งเนาะ
เมื่อกี้อยู่ตีนซวงวันนี้สิขึ้นไปยอดซวง
โอ้โห
ความชื่อแล้วว่ายอด
อื้อหือ หนทาง อันแสนทรหด
อืม
แต่ว่ารถเฮาก็ไปได้เพราะรถเฮารอย
เดี๋ยวเนี่ย
เอ่อ ตอนนี้เฮาอยู่ทั้งผู้บ่ได้นะ
นั่นแหละ อยู่กับตัวหน่วยผู้แล้วล่ะ
อื้อหืออื้อหือ
อืม
รถคาแล้วรถคาแล้ว อ่า ติดนะเนาะ อันนี้กำลังถ่ายสารคดี เอ๊ะจันแต่ง
สัมภาษณ์นะ
ทีมงาน
ทีมงานไทย
ทีมงานสีหน้าสีตากำลังอันน่ะ สันเขาอิ่มนะแต่ละองค์
ทีมงานยูทูบ
เออ โอ้โหหนทาง โคตรโคตร อ๋อแน่นอนว่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
แน่นอนแน่นอน ใจบ่กล้าบ่ได้ซีขี่ช้างงาได้นี่
อ่า ไปต้องลุย
ใจบ่หาญบ่ได้ขี่รถตู้ลงเหว
ขาขึ้นแน่นอนร้อยไปร้อยแล้วนี่ขึ้นบ่ได้นี่ เบิ่งอะ เบิ่งไอ้ดินจังซี่
โอ้โหโอ้โหมันฝนตกแฮงที่ไหนเนาะ
แม่น ไปแม่ไปแม่หมอน้ำเบรกบ่อยู่ได้นี่
โอ้โอ้โอ้เอาติละเชื่อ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  โอ้ทางหน้า
หมอยังบ่อยากไป
รถนำหน้าได้นะ
เบรกบ่อยู่
อ๋อ คลัก
เดี๋ยวไปเลยเอาไปเลยมันสิเบรกบ่อยู่ได้ข้างหลัง
เออ
ไปซ่าได้แก่นเฮาเนี่ย ขาขึ้น ขาขึ้นแน่นอนเนาะบ่ขึ้นแล้ว
บ่ขึ้นได้แหละ
อ่า
เป็นจังได๋บัด
ตอนนี้
ตามมา
หมอนี่แล้วดึงเอาคันขึ้นนั่น
มาพี่ตาได้อยู่คำได้บ่
เอาไปในเส้นนั่นเนาะ เอาหมอนี่ดึงเอาเนาะคันไปเส้นนั้น
ส่วนลงกันที่
ออกขึ้นนักเลยพอขับรถเพิ่งซีนะ
ว่าตัวอื่นนะถือว่าผ่าน
พอออกขึ้นนักเลยพอออก
มีแต่มองนี่เนาะสิบ่ขึ้นเนาะมองนี่เพราะว่าดินมันลื่นเนี่ย
อืม
ดินเปียกดินเหนียว
เผลอเฮา
เดินทางไหม
เผลอแน่นอน มาบุกเบิกนะมันน่ะถือว่ามาบุกเบิกนะเอาครูบาอาจารย์มาเป็นสิริมงคล นั่งรถ
ไปแล้วไป
อ้าว Go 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 go. อายะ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  ฮาระฮาระฮาระ
โอ้ยยังบ่ไปอยู่เว้ย
แน่นอน
เออยังบ่ไปอยู่ยังเงียบเฉยมา
รถ รถบ่มีเบรก แน่นอน
โอ้ยไปได้ก็บ่ไป
เอ๊มีทหารมากำกับนำ
ยังเงียบเฉยอ่ะ
แน่นอน
โอ้ยชวนประตูนี่มันคัดอยู่เดี๋ยวนี้แต่เบรก
นี่คัดมันก็บ่อยู่มันมันลื่นแม่นบ่
เบรกมันอยู่มันลื่นเลย
อีกอย่างหนึ่งดินมัน มันกรอบมันกรอบไป
โอ้แต่ยาน
ตีนมันล่ะ
เอ้ารุ่นระทึกดีเนาะ
เออผ่านผ่านผ่านมากับพระพระรอด
แน่นอนแน่นอน
เป็นยังดอก
มากับพระ
เออมีหลายองค์อยู่ดอกสิเรื่องนี้แกรถซอยกันคันบ่ขึ้นก็ได้
มากับพระไม่ต้องห่วง
โอ้หน่อไม้มันหลายไว้หน่อไม้ล่ะ ยามหน่อไม้ช่วงนี้
ได้
แต่สะอ่อนเว้ย
อย่างมันก็คือโฟวินเนาะมันเป็นรถตู้
ถ้าเจ้าหาไปเฮ็ด ไปเฮ็ดส้มบ่ซั่งนี่
ดินเหนียวมัน กรอบตีนแล้วก็ถือว่าเบรกมันก็รืดไปแล้วนะ
โอ้ยส่วนล่างห้องที่เนาะ
ถือว่า
ฮอดที่แล้ว
มันจะมีเนาะ
เอาละฮะละ
ปาก ลงเล็กสู้หมูได้แล้วลงเล็กต่ำๆหนึ่ง
อ่า ผ่านผ่านผ่าน เยี่ยได้ผ่านนี่คือว่าบังเอิญแบบจิ๊บจิ๊บนะ
ให้ยาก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  ให้ยาก
โอ้สบายเนี่ย
ให้ยาก
ขอโทษเยี่ยได้ผ่าน
ถกเบรกมือนำ
ไหล มือนำเนาะ
เหยียบจ้านแล้วมารูดๆมาลงเลยนะ
ไปแม่ไปแม่วันนี้ยังบ่อยากไป
โอ
แนมกลับห้ลังมายังยิ้มเปื่อยอยู่
ออกทหาร
โอ้กลับตอนนี้กลับไปได้ทางสาม
โอ้กลับยากอยู่โน่น
ขึ้นมาได้ละ ขึ้นมาได้แน่นอนแล้วรถเท่าน่ะ
ถ้าไป
ต้องหาทางทางใดสิเมื่อได้
ต้องกลับทางบรรทัดมีแต่รถไทยไป
เออ
ไปเลยบ่ได้ดุด
ต้องเอารถไถไปนำเนาะ
แม่นเด้
แม่นะสิปลอดภัยกว่าไปบ้านทับ
บรรยากาศดง ยอดซวง ในยามฝนเด้อนี่ อาติโตหน่อไม้ หน่อไม้หลายดิหน่อไม้
ตัดได้แม่ทางเดินนะ
<laughs> ใครแต่มีทหารมานำหน้านี่
ได้อยู่รูปอยู่
เออทหาร
สูงอยู่ ว่าแห้งสูงกว่าเขา ไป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 
ไอ้ยะไปแล้ว
น้ำตกสิมัดไป <laughs> น้ำตกสิมัด ตกหลายละ
โอ้แน่นอนเลย ประตูแล้วว่าไป สิพาไปยอดซ่วงเนาะ พาไปดีบ่ฮอดบ่ถอยแล้ววะ
โอ้อร่อย
<laughs> บ่ฮอดบ่ถอยแล้วโอ้ฝนตกก็สิไปวะ
อ๋อนี่ต้องไปยอดซองอะไรไปรับตู้สามลูกนะเด้
ฮะ
ไปรับตู้สามคนนะได้ไปเสียหยาถ่าอยู่
โอ้ มีดอกคันไปหับ
น่าจะ
โอ้หน่อไม้หลายเด้
ไปแล้วก็เอา อยู่โรงงาน ไม่ส่งก็ได้
อืม
ก็ได้นะครับ
ไอ้ยะ ว้าวแน่นอนเลย
เออโอ้สไลด์เลย
นี่
โอ้
คันรถใครแต่รถตุ๊ดรถดุดอยู่ทางหน้าเนาะ
โอ้ทางเทิงก็บ่ตัดได้สู้บ่ได้เนาะ
ไอ้ยาให้
บ่ปิดแน่ดินะ
<laughs>
วิทย์อยู่ วิทย์วิทย์
ให้บูไปรอดไปยักนะ
วิทย์อยู่ สูงสูง
โอ้โหเหยียบแล้วคุณเหยียบแล้วโอ้โหเอาลุยลุยลุยวิทย์บอกฮอขูดแน่นอน
ได้อยู่นะ เอามาตรวจตราว่าเป็นอะไรรักษาดูแลว่าสิ อืม ไม่
โอ้บวกนี่ก็ลุยทางใดบ่
อืม
โอ้โหจวด
เย็บสำเนียงธรรมดา
อืม
มีห้องโหด มีสบาย บวมเลย
หนทาง
บวมเลย
หนทางบ่ลอยแต่ว่าโซเฟอร์ลอย
อ่า
อ่าร้อยนะ
<laughs> เหยียบ <laughs> เกินร้อย
เกินเกินร้อย
โซโซโซ
อ๋อคำนี้กระทิงแดงนี่แห้งร้อยกว่านี้
เออแห้งลอยเอ็มร้อยโอ้ยมีเอ็มร้อยครับตัว
เพิ่มจากร้อยเปอร์เซ็นต์
ไปทางใดล่ะทางนี้บ่
เออ
โอ้ผจญภัยตัวมื้อนี้
เอาเลยโดยเฉพาะ
เครื่องฮ้อนเลย
พวกนั้นไปอาบน้ำถาแล้วอยู่ทาง ฮอดละตาม ฮอดแต่โดนละ
อ้า <laughs> หนทางคิดฮอดเวลาจะสิกลับเลยเด้อพอออกเลย
อ่าครับไอ้ครับตัวแห้งๆคือกลับมาได้เลยเนาะ
นะ
เอ้ย
โอ้พามาโหดแถวว่ามัน
บีบแกไปเลยท่านน่ะ ไปก่อนเขาเลย เบรกบ่อยู่ได้
ไหลเลย
นะโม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 
ไปบ่เป็นหยัง
โอ้ยไอ้ยะไอ้ยะ
เออได้ใจนะ
โอ้ ไปได้แม่หมอนะ ยังบ่ไปอยู่เฮ้ย ถอยไปถอยมาอยู่
แล้วก็แปลงทางขาเด้
มันบ่จักได้ว่ามันลื่นน่ะ
อ๋อ
คือขายแน่นี่
อ่าเออเพิ่นก็ลื่นคือกัน้
โอ ยเบิ่งแนว
หมอยังลื่นครับขนาดบักใหญ่ยังลื่น
ยอมเดียวนะ
เออ
<laughs> แน่นอนวะหนทางแบบแบบทรหดหนทางนี่
บอกว่า
ปานว่าขึ้นภูเขาควาย
บอกว่าอดทน
อันนี้น้องภูเขาควายอันนี้
โอ้
เออบรรยากาศข้างๆฮะโอ้ยอันเดียวกันกับภูเขาควายนี่ประมาณกันนั่นแหละอ้าวรถตู้มันแล่นแน่นอนไป
กำลังลงภูได้ตอนนี้
แน่นอนแน่นอนแน่นอนใครแต่มีรถจกแน่นำหนาอืม เออหน่อไม้หน่อไม้ขึ้นหลายหลายหน่อไม้ยาม
ไม่ น้ำใบลายน้ำใบวงเนาะ
น้ำตกเนาะงามหลายแต่เส้นทางเส้นทางนี่โอ้ยสิ
งามหลาย เอ้าเส้นทางธรรมชาติเด้นี่เดินป่าสังเกตการณ์เบิ่งหนทางก่อนมัน
เอาพี่ไร
โอ้โห
เดี๋ยวพี่ไรจะให้มันลงท่าเหลือพอมันตู้ล่ะ
หนทางแน่นอนรถบักงามๆพุ่น <laughs> ขึ้นมาทางหน้าก็เป็นน้ำน้ำตกแล้วทางหน้านี่ฮอดห้วยล่ะขึ้นขั้นใดมานี่เขาหน่อย
ขันกำลังเลย
อืมมาสังเกตการณ์มานี่
แม่นะ
โอ้หน่อไม้ให้มาหลายทางยามอืม
เอารถชุดใดไปก่อน
โอ้ตัวนั้นก็ยังคารถตัวนั้น
ก้อนนี้ใส่
รถดุดก็ยังคาฮะ
ไปก้อนนี้ใส่ไปก้อน
บ่แล้วฮอดหม่องมันละบ่ยัก
ไปทางไหนล่ะ
ไปทางนี้แหละ
เอาไปได้สิ
อ๋อแน่นอนนะอ่าสภาพการเฮา
อ๋อ
เดี๋ยวจะได้ขน้อย
ได้ยอดขนาด
สุดยอดยอดช่วง
อย่ายอดช่วง
สิได้ลงยางได้บ่นี่
<laughs> ดอยยางก็ได้ขนาด
เบิ่งจากลักษณะ
ปกติ
สถานการณ์
ปกติคันยางนะฮอดแต่ดอนแล้วขนาด
เออ
ยางฮอดแต่ดอน
เป็นตากลับวัด
ได้
ทันค่ำอยู่มื้อนี้
ประมาณเจ็ดโมงขนาด
โอ้มาเล่นขี้ตมเนาะมื้อนี้เนาะ
ตอนนี้จักโมงแล้วขนาด
จังว่า
หนึ่ง หนึ่งโมง
บ่ายโมงหรือบ่ายสองเนี่ย
หนึ่งโมงหนึ่งโมงสามสิบเก้าขนาด
เฮาก็ฉันกาแฟแล้วเอ้ยจันดุยใส่ลิตรติ
โอ้ลิฟต์อยู่มาใหม่
เนรมิตให้ทางมันดี <laughs> โอ้แน่นอนมื้อนี้อุกฤษอุกฤษพุ่นน่ะโอ้ยเวลาสิลงนี่เป็นตาค่านะรถนี่ซกต่ำๆ
แล้วเดี๋ยวเขามาลงนี่เรียบร้อย
เออ
ค่ารถตู้เพราะรับ
เด้อพ่อขับรถตู้เป็นตาสู้หรือเป็นตาถอยมันเป็นจังได๋เป็นตาสู้อยู่บ่ไหวอยู่บ่โอ้โหหนทางขนาดรถดุดได้นี่โอ้ลงมาบ่แล้วพุ่นโอ้ยมื่นตะลวดเลยขนาดรถรุดก็ยังคาคันมันไปบ่ได้สู้ส้นไปบ่ได้ก็ถอยขึ้นแบกสิหนักแล้วนี่ยันไปหน้าพุ่นแหละมารถดุดดูเดือดขนาด
ลุกมาใหม่ลุกมา
หาเบิ่งหน่อไม้ท่า อ๋อหน่อไม้จะเป็นหลายนะเห็นซื่อๆฮักบ่ได้ผากของเขียว อ๋อนี่ปลาข้างทางได้นี่บ่อึดแต่แนวกินหน่อไม้ยามฝนอืมนี่นี่รถค้ามาน้ำสวงโอ้ยเป็นจะได้อาบน้ำอยู่บ่นี่
Laos งาม เดี๋ยวก็สิมาลงหมด
มาปิดคลิปให้นะ
เอาเนาะเพราะว่าปัจจุบันนี้เส้นทางของเราก็แม่นกำลังปรับปรุงกำลังแปลงเพื่อให้รถไปได้เนาะก็จะได้โจะคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วโอกาสหน้าจึงค่อยกลับมาหรือติดตามใน
โอ้
ช่วงระยะต่อๆไปเนาะจะเป็นช่วงเป็นช่วงใจอ่าผู้ที่กำลังติดตาม
โอ้มือมานะ
รับชมในปัจจุบันนี้เนาะจะได้เป็นช่วงเป็นช่วงไปเนาะขอขอบใจเนาะ
ขอขอบใจ อันไม้มีสวนนี่บวชเถิงปานใดเนี่ยนี่
โอ้ยโดนเติบอยู่ได้นี่นะสิบกว่าปีแล้วเนาะวาย
เป็นจังได๋คือจังว่าบวชไม้มีสวนนี่
อุ้ยก็
เศร้าเฮ็ดช่อง YouTube แล้วบ่นี่
ยังว่าได้เฮ็ดเนาะยังว่าได้เฮ็ดช่อง
ไม้มีสวนเด้อนี่
YouTube เลยแต่ว่ามีศรัทธาในการบวชก็เลยบวชเนาะบ่คิดว่าตัวเองจะบวชหยุดดนปานนี้เนาะ
โอ้ไม้มีสวนนั่น มาแต่ลัดกะเลียง
อ่าขอบใจเนาะติดตามชมระยะต่อๆไปเลยเด้อ
อ่า